สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดู น้องๆผมคัดเซต สี่ต้นพันสองนะครับสี่ต้นพันสองส่งฟรีนะครับกับพันธุ์ทุเรียนหมอนทองทรงกิ่งกระโดงวันนี้เขาเข้าไปลุยคัดกันอยู่นะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยน้องยืนข้างต้นหน่อยเลย นี่นะครับแบบนี้นะครับสี่ต้นหนึ่งพันสองร้อยบาทสี่ต้นหนึ่งพันสองร้อยบาทสวยจริงๆนะครับให้ดูชัดๆกันนี่น้องออกมาชัดๆอ่ะอย่างนี้ยืนน้องยืนนี่
ใบใหญ่มาก
นี่นะครับแบบนี้เลย สี่ต้นหนึ่งพันสองร้อยบาทใครสนใจนะครับก็ลองดูนะครับ ก็วันนี้มีออเดอร์เริ่มสั่งเข้ามาแล้วนะครับผมก็ทีมงานทีมแพ็คของเราเนี่ยก็เริ่มจัดส่งให้กับเพื่อนสมาชิก ใบสวยสมบูรณ์นะครับแบบนี้เลยนี่สวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์อย่างนี้
ใหญ่มาก
ใบหนาใบใหญ่นะครับ สูงกว่าน้องผมอะสูงกว่าน้องผมนะครับสูงกว่าน้องผมโดยเฉลี่ยที่เราตั้งไว้คืออยู่ประมาณเมตรห้าสิบถึงเมตรเจ็ดสิบเซนโดยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ย ก็เป็นสินค้าที่เพื่อนสมาชิก สนใจสั่งซื้อกันเยอะนะครับสนใจมาได้เลยครับ การกับการสั่งซื้อออนไลน์นะครับนี่เป็นรุ่นโปรโมชั่นลงกล่องนะครับ สี่ต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นยังมีนะครับถ้าช้าโปรโมชั่นอาจจะหมดก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้ครับสั้นๆแหละเพื่อเป็นการอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้ดูว่า เรามีการจัดส่งกันจริงๆกับสี่ต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทครับสี่ต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทกับหมอนทองกิ่งกระโดงมีอะไรกับเพื่อนสมาชิกไหม
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะขอสโลแกนหน่อย
ใช่ ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้นค่ะ
ครับแบบนี้นะครับ